สวัสดีครับเพื่อนเจอกับพี่บิ๊ก ttscooterservice อีกแล้วนะครับเห็นหน้าผมเห็นฉากหลังแบบนี้ก็น่าจะนึกกันออกแล้วครับว่า วันนี้เรามาคุยเรื่องเวสป้าอีกแล้วนะครับข้างหน้าเราตรงนี้เป็น Sprint นะครับก็คือคันนี้เป็นงานทำสีใหม่ทั้งคันนะครับจากทางร้านเรานะครับลูกค้าเปลี่ยนสีนะครับเป็นเขาเรียกว่าสีเทา Skyline เป็นเทาเข้มนะครับผมคันนี้มันเป็น Sprint TFT นะครับเออรถใหม่ๆทำไมลูกค้าถึงเปลี่ยนสีง่ายๆคันนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ มีการโดนชนนะครับเรียกว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับโดนรถยนต์ที่เขามีประกันลูกค้าไม่รู้ว่าโดนชนมาอย่างเงี้ยจะทำยังไงง่ายๆเลยครับโทรหาผมนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับเวลาโดนชนมาโทรหาผม นะครับถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดก็โทรมาได้นะครับแต่เราเป็นคนจ่ายตังค์เองแน่นอนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ลูกค้าเป็นฝ่ายถูกนะครับเข้ามาเราก็จะประเมินค่าซ่อมนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปยื่นที่บริษัทประกันที่เป็นคู่กรณีกับเรานะครับผม เดี๋ยวทางบริษัทประกันเขาจะมาติดต่อกับทางร้านเราเพื่อหาราคาจบของรถคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าเขาได้มีการเพิ่มเติมนะครับให้เปลี่ยนสีใหม่ไอรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆน่ะถ้าสมมุติเราเกิดอุบัติเหตุแล้วแล้วเราอยากจะทำรถต่อหรือว่าจะแต่งรถเข้าไปอีกปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวเราจะดูงบประมาณให้นะครับ ให้มัน safe safe กับลูกค้าทุกคนนะครับผมลองดูด้วยนะครับว่าคันนี้มันสวยงามแค่ไหน อย่างที่บอกนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเวสป้าก็โทรหาพี่บิ๊กได้เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ Facebook YouTube LINE แอดนะครับ ttscooterservice สามช่องทางนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับมีคำถามอะไรอยู่ในหัวเกี่ยวกับพวก NEW VESPA นะครับที่เรายัง คาใจหรือว่าสงสัยอยู่คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆคนอื่นได้ชมกันด้วยแล้วก็แชร์กันไปนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ